A รถมือสองสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมกระบะสี่ประตูนะครับคันนี้สวยมากๆนะครับมือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสอง Mitsubishi Triton Plus นะครับเครื่อง สองพันสี่ เกียร์ธรรมดาใครที่เน้นหารถประหยัดใช้งานนะครับเดินทางบ่อยใช้งานค้าขายนะครับคันนี้เป็น CNG โรงงานนะครับประหยัดแน่นอนรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับมือเดียวป้ายแดงไมล์แท้ สองแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับใช้มาดูแลมาดีสุดๆนะครับสวยสมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้สีสวยเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ใส่ล้อมางามๆครับใครที่กำลังหากระบะสี่ประตูนะครับคันนี้สภาพดีราคาน่าจับจองเอาไปใช้งานนะครับประหยัดด้วยครับเป็น CNG โรงงานเลยครับ ท่านใดกำลังหากระบะนะครับนี่กระบะสี่ประตูนะครับแล้วก็ทนทานดูแลได้สบายครับตัวนี้เป็น CNG โรงงานประหยัดแน่นอนนะครับ CNG ก็ยังมีเติมทั่วไปนะครับรถบรรทุกก็ยังเติมกันวิ่งกันทั่วประเทศนะครับฉะนั้นใครที่สนใจอยากได้รถประหยัดเน้นใช้งานเดินทางบ่อยๆใช้ค้าขายกำไรแน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับคันนี้สวยเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับใครที่กำลังหารถใช้งานมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับจะสดจะไฟแนนซ์เตรียมตัวมาได้เลยครับเหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหากระบะสี่ประตูนะครับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับคันนี้ มีแอร์แบ็กด้วยครับ Center Lock Airbag นะครับนี่นะครับสีสวยเต็มภายในเป็นเบาะหนังนะครับมือเดียวป้ายแดงหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับน็อตไม่ขยับเลยครับเป็นสี่ประตู CNG โรงงานปี สองพันสิบสอง มือเดียวป้ายแดงนะครับใหม่แท้ สองแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับเมื่อเทียบปีเทียบสภาพดูแลมาดีมากๆนะครับใครที่สนใจอยากได้นะครับมาเช็คมาชมนะครับสมาชิกต่างจังหวัดนะครับอยากได้ไว้ใช้งานก็มาดูได้เลยครับระบบ CNG ก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับตรวจเช็คเรียบร้อยใครที่หาใช้งานนะครับศึกษาข้อมูลก็ได้นะครับใน Triton Plus ครับนะครับตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับสมาชิกที่ยิ่งเดินทางบ่อยๆใช้ค้าขายก็น่าสนใจนะครับประหยัดครับเหลือเงินแน่นอนเป็น CNG นะครับก็ใช้ได้สองระบบนะครับเป็นเบนซินนะครับใครไม่ใช้ CNG ก็เติมเบนซินได้ครับก็โดยรวมเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับสายประหยัดสายค้าขายท่องเที่ยวเดินทางบ่อยๆคุ้มมากๆนะครับฝากไว้พิจารณารถสวยสมบูรณ์นะครับจะจัดไฟแนนซ์หรือจะตัดสดโทรเจรจาสอบถามมาเลยนะครับคันนี้สวยมากๆครับหน้าเดิมท้ายเดิมงามๆเลยครับยางดอกเต็มแม็กสวยๆใช้ได้ยาวๆครับ